ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศร้อนเนาะพอเวลามีวันหยุดอะไรเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะเลือกไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่มันมีน้ำจะได้ช่วยคลายร้อนนะคะอย่างเหตุการณ์นี้ค่ะทางเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะแล้วก็นำภาพมาโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชัน
ค่ะ
TikTok เนี่ยเขาไปเที่ยวไปล่องแพเปียกนะคะที่แม่สรวยที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในขณะที่กำลังสนุกอยู่นั้นนะคะจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยทันทีเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า
เออเห็นไหมจ๊ะ แล้วเห็นไหมคะนี่
ไม่ใช่แค่ผู้ประสบภัยนะ กลายเป็นกู้ภัยด้วย <chuckles>
นี่ค่ะ
อ้าย เฮ้ย ทำไมเขา
แล้วเสียงปรบมือ้ดังสนั่นเลยแต่ว่าเฮ้ยทำไมดึงดึงไม่ออกน้องไม่อยากไปเหรอเอออย่างนี้นะคะสุดท้ายนี่แหละค่ะจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยนะ
โอ
เฮ้ยแล้วเขาจับมือเปล่าเลยเหรอคะ
คะ ก็คิดว่าคือ
เขาน่าจะมีทักษะนะ
ใช่คือตัวจอยเองเนี่ยมีการส่งข้อความไปพูดคุยกับทางเจ้าของคลิปนะคะเพื่อที่จะขออนุญาตนำคลิปมาใช้คือเตือนภัยด้วยแหละอย่างหนึ่งว่าคือตอนที่เห็นเนี่ยคนที่นั่งอยู่บนแพตรงนั้นน่ะเขา
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่เห็นนะอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาเห็นเขาก็เลยตะโกนบอกว่า
เออ
อ๋อ
งูงูอยู่ข้างล่างแตกกระเจิงกันเลย
เอออุ๊ย
แล้วมันพร้อมแล้วอะ
ค่ะ
ดูสิคะ มันพร้อมแล้วอะมันชูคอขนาดนั้นแล้วอะ
เออ แล้วเนี่ยแหละค่ะก็มีฮีโร่นะคะมาช่วยจับงูซึ่งก็ถามทางเจ้าของคลิปไปว่าพอจะทราบไหมว่าคนที่มาจับงูเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเขาบอกผมไม่ทราบจริงๆแต่เหมือนเขาจะมาเที่ยวแต่ดูแล้วเนี่ยจากทักษะของการจับงูเนี่ยน่าจะได้รับการฝึกมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมล่าสุดเลยดิฉันกดเข้าไปดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อวานตอนที่ส่งข้อความไปพูดคุยกับเขาเนี่ยมียอดวิวประมาณ
ครับ
สามสี่ ล้านวิว
ตอน
อืม
แต่ณตอนนี้เจ็ดล้านวิวแล้วนะคะ
นี้ แล้วคุณผู้ชมดูช็อตเนี้ย
โอ้โฮ
เอาจริงๆนะ เราจะสงสารคนหรือสงสารงูก่อนดี
<laughs>
มันก็คงจะเจ็บนะ มันก็แบบว่า เออ เออ เอา รีบเอาออกไปเถอะ โดนโดนไม้หนีบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะประมาณนั้นน่ะแล้วมันตัวใหญ่มากเลยนะประมาณสักสองเมตรได้นะคะคือ
นะ เออ <chuckles>
เข้ามาอ่านในคอมเมนต์จริงๆเนี่ยดิฉันรู้เลยว่าในมุมหนึ่งของการที่เราติดตามคลิปอะไรพวกนี้คลิปสั้นๆเนี่ยส่วนหนึ่งคือคอมเมนต์ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
บางคอมเมนต์เขาบอกว่างูคงคิดในใจนี่เราหล่อขนาดนี้เลยเหรอคนกรี๊ดให้เราอย่างกับพี่จองคัลเลนเลยอย่างนั้น
เออ เสียงเฮมาเป็นระยะเลย
แล้ว เออแล้วก็มีคนส่งข้อความไปบอกว่าเขาคือใครทำไมถึงกล้าขนาดนั้นปรากฏว่าก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าเขาคือนักล่ากับแกล้ม
อืม
อ๋อ
ฮะ เออ ไม่เอ
ไม่สิไม่ ไม่ใช่
อ อาจจะแซว ๆ กันเฉย
แซวๆกันนะคะแต่ว่า
ๆ
อา
ครับ
เนี่ยค่ะก็เอามาให้ดูว่าเวลาไปท่องเที่ยวบางทีมันก็อาจจะเกิดอะไรที่เราไม่คาดคิดได้แต่ว่าลักษณะแบบนี้ต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะคะว่า
ค่ะ
อืม
เขาได้รับการฝึกมาเพราะ
ใ
ครับ
ว่าดูจากท่าทางแล้วเนี่ยคือมีความชำนาญนะคะอย่าเลียนแบบนะ
ช่ๆ อย่าเลียนแบบเลยนะคะ นะ แล้ว
อืม
แต่ก็
ก็ อืม
ไปเที่ยวแบบนี้หมั่นสังเกตด้วยนะคะ เพราะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ร้อนคนเดียวค่ะ
ค่ะ
ครับ
สัตว์มันก็อาจจะร้อนด้วย
ใช่
เพราะอย่างที่บอกคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่เห็น
ค่ะ
โน่นฝั่งนู้นเขาเห็นแล้วเขาตะโกนบอกว่างูมันอยู่ข้างล่าง
เออ ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนใน TikTok นะคะ ที่แซวกันเข้ามาคุณผู้ชมในไลฟ์ของเราก็แซวกันเข้ามาเหมือนกันนะคะ
เออ ว่า
คุณดวงกมลบอกว่า อ้าว แพแตกของจริง จริงค่ะไม่ใช่แพที่แตกคนที่อยู่บนแพเนี่ยแตกกระเจิง
<laughs> แตกกระเจิง
เออ
นะคะ
ถ้าเห็นแบบนี้ก็ไม่เอาแล้ว
อ่ะ
ไม่ลงเหมือนกันน่ะไม่ถูกกัน
ใช่ไหม
เออ
กับงูเลยเหมือนกัน
ไม่ถูกใช่ไหม
เออ แล้วมันจะระแวงตลอดเลยนะ
นะคะ
ถ้าจะต้องลงไปเล่น
โอ้
ใช่
อีกเนี่ย
พี่บัวไลก็บอกแพแตกกระจายเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อืมขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
คะ ค่ะ
ที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ค่ะ
ค่ะ
อา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ